เสียผู้งามๆเหม็นหม่ำเบิร์ด โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับ ผมมักกลางคืน เพราะว่ากลางเว้นมันมีแดด
เดี๋ยวลูก ฮะ บุญบ้านบ่ ขอนแก่นเป็นบุญบ่ เอ้าเป็นบุญปานนี้เอ้าขอบคุณครับเอ้า ง่วงง่วงง่วงโอ้ยโอ้ย
อันมัน
ซุ้มขี่เหล่าเอ้ย
อันเพิ่นเอาขี่จ้างหรือเอาเงินจ้างครับเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้บ่ตัว อันมาแต่ใสเนาะครับเนาะอันผู้บ่าวขอนแก่นครับ
เป็นหนุ่มแก่นคอน
มักสาวนครสวรรค์อยากขึ้นรถเมื่อขอนแก่นโอ้มีมีดบ่มีมีดน้ำบ่เอามีดมาน้ำบ่ โอ้ดีเลยนี่เนาะคนบาดห่อเนาะมีเอาบุญเอางานกันสิเพียรทุกบ้านได้ไปทุกบ้าน
กูบ่สนแล้วตอนนี้
เอ้ย
เออ
โอ้ดีดี เอาเสียงคลิปให้น้องบายบายนะครับค่ายสิงห์มานี่มาเซอร์ไพรส์ น่ารักมาก
บักโจบักออฟ
อย่าคิดว่ามาแล้วจะรอดไปนะ
บักเฮีย
สวัสดีครับบายบาย
โอ้คือเป็นแต่แซ่บแต่ว่า
หอมดี
ดังไฟไหมน้อง
โอ้ยสุดยอดแต่ว่าขอนแก่นเนาะของแท้นะครับขอบคุณน้องๆจากบ้านสิงห์เด้อโอ้ยผู้บ่าวบ้านนี่มีแต่ผู้นิสัยดีเนาะ
โอ้ย
โอ้พี่กับพี่เด้อพี่ อีก2 โลคุณดิ
โอ้ย บ้านครับผมเออบักโจ
เอ้ยงานเบียร์สร้างเอาหล่ะขาวมาให้กูเสย มันจะเสียน้ำใจนะเดี๋ยวได้ก็เอามาแล้วอ่ะกินให้เบิ้งนะ กินให้เบิ้งนะเอามาแล้วเอาไป
โอ้ยมึงสิบุญนางเสียนปักคอกูละบักคุ้ยเอ้ย เอ้า
เอามาซ้ำนี่บ่ยังไง
โอ้ยซุ่มหาเอ้ยเนาะ
มาซ้ำนี่บ่ ก็ดีได้แหละเพิ่นจ้าง300,000เท่านั้นเนาะเดี๋ยวไข่สิงมาตั้งขายก็ดีได้แหละเนาะ ถ้าลองต่อจาก2-3เพลงใครอยู่เนาะ
เอ้า ลองเพลงให้ฟังในเพลงหนึ่งลองเพลงเหม็นหีหนีไปอยู่ขอนแก่น
เอา
เหม็นหีหนีไปอยู่ขอนแก่น
ไปใส่เอามานี่เอามานี่เอามานี่เอามากินนี่
ไปหนีไป
เอามานี่เอามานี่อ่ะยิบเพิ่งเก็บยิบเพิ่งเก็บเอามากินอยู่กลางเวทีนี่ ซอยมาเลยซอยมาเลย
เพลงต่อไปพิเศษสำหรับสาวเสื้อขาวทุกคนเลยครับผมสาวเสื้อขาวหีเหม็นเสียงมา
เอาซีนมาเอาซีนมาคุณนั่งกินซีนกันเลยวะ
ชุด
ใส่ซีนบางอันนี้ใส่
โอ้จะเป็นจ้างคนเป็นไบโพล่ามาคักแน่เนาะ มันยังมาจบจากเพลงอยู่บักสันดานมานี่ไหม ขอหัวใจดวงเล็กๆชูขึ้นสูงๆหน่อยครับขอนแก่นฮะ เด็กปั๊มเด็กปั๊ม
บรรยากาศกินซีนกินเหล้าขาวไปเดี๋ยวมันต้องหมอลำหมอลำ
หมอลำหมอลำไอ้ขอร้องเพลงเพื่อชีวิตได้บอกเพลงหนึ่ง
ได้เพื่อชีวิตเพลงเดียวเหรอหมอลำ
ครับผมขอร้องเพลงเพื่อชีวิตสักหนึ่งผลงานเพลงครับผมรอเมียพี่เผลอครับผม ทนรอพี่บ้างจะหาทาง แวบ แบบ ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยสิ
Hello
Hello
Where are you from?
Where are you from?
You understand? Food Thailand.
Food Thailand.
Food Thailand.
ไหม
And sit
สิ้น ถึงมาเป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้แก่น้อง
ฟูจุฟู
คุณจุ เต้ยเลยครับเต้ยเลยครับเต้ยเลยครับไปไป เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสามใบเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใจอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยาไม่ใช่
เพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะ จะไปหาที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยละปะเคยปล่อยอดใจ ลึกซึ้ง เมียจะมาเมียจะมา
รักเมียรักลูก
เขาหลอกเพลงยีซื้อมันบ่ได้เกี่ยวกับชีวิตจริงนี่แหละ กูถามในเวลาไอ้กูเคยออกคอนเสิร์ตมันเคยไปหาผู้ใดบ่ ลองเพลงแค่ซะนี่มึงคือจะคิดหลายแท้ ไม่เมียมาเห็นตอนไงได้ล่ะแม่กูเรียกเรียกกูมาตาหน่อยนะ มึงไปยังกันแน่วะกูอยากหูวะ สรุปเมียใครวะ เมียไอ้กล้องบอกว่ามันไม่เมียกูนี่วะ มึงสิเป็นบ้าแล้วเขาลองเพลงแค่รอเมียพี่เผือเนี่ยจากโอ้ยอีหิวแสงเอ้ย เปลี่ยนเพลงไอ้มอบเพลงให้มันเลย เอาแบบให้มันฟังแล้วมันดีใจโลดขาดเธอขาดใจศิลพลมาละคำ
อ่ะขึ้นคอร์ด G นะครับ G คอร์ด G ฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าเธอนั้นรักฉันไหมและหากว่าเธอก็บอกว่า
ขาดเธอขาดใจ เคยฟังบทเพลงนี่ขาดเธอขาดใจ มอบให้เขาแทนเพลงลอยเมียพี่เผลอคนลองคนเดียวกันแต่ความหมายมันต่างกัน
หากขาดเธอ ตัวฉันคงขาดใจ เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่าง คิดเห็นหน้านวลนาง สุดนางวางหัวใจอาวรณ์ ขี้ใดวะ ที่เจ้านั้นเคยนุ่นนอน บัดนี้ไม่มีงามงอนเขาจอนี้จางจากไกล
กูคือหมาแต่แนวเดียวแต่ว่าเบิดมือ
ขอบคุณนะค่ะ
งานเบียร์สั่งกัดเสือก็เราค่ะ
โอ้อีหล่าเอ้ยแลคตาซิดบ่ลูกแนวล่างหีตัวนี้แม่นบ่
ครับครับครับโอ้ยเริ่มเมาได้เลย
มิทีนเลดี้แคร์
เมาแล้วเขา
ขอบคุณมากค่ะ
สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมันผู้สาว ขีดได้อีก คือหลายขีดไป คนละวงบ่แนวใดเนาะ คือยังเป็ดกันเลี้ยงไงเด้ข้าเป็ดกันให้
เป็นหยังจังมา
ของมันเป็นของขวัญ ขอลองเพลงหนึ่ง
โอ้ยบักขาเอ้ยจะเป็นเอาแต่ใจ
เดี๋ยวลองสองเพลงหนึ่ง ขอเพลงสารนะก็ลองตัวสติงปวดบ้านห้องมันคนอีสาน ของมันเป็นของขวัญครับผมปะ ตั้งแต่เล่น TikTok ไปนี่เอาไงเลยเด้อ ตะกี้มึงโมสนใจเลยคอนเทนต์ TikTok น่ะแล้วหลังมาเริ่มดังเริ่มแบบอยากเฮ็ดยังแบบแปลกๆกว่ากูอยากดังกว่า อ่ะโอเคพอแล้วหมอลำพอแล้ว เอาเป็นเพลงสตริงหมอลำผสมกันเลยกันครับมาคิดฮอดคิดฮอดบอดี้สแลมพี่น้องมา
น้องเขายังไม่ได้ร้องเพลงเจ้าของอยู่ได้ลูก ไอ้ร้องคู่คล้องกันได้ปะ <laughs> มึงไปออกทะเลเลยมือนี่ ขอร้องคู่คล้องก่อนได้ป่ะน้อง และแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง
ก็ว่าไม่ไห้เนาะยืนมาเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ยัง ฮัก
มึงว่าแม่มึงอย่างบ่ได้ยินเลยกี่เนี่ย โต4,000บริษัทอยู่เถื่อ ว่าไปสิอยากทายน้ำเหม็นคือขี่นี่เนาะกุยบานแห้ง
โอ้ย
ทาน้ำหอมได้ไหมหลายสิลงไปทายน้ำนั่นน่ะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอ้ย โอ้ยไอ้เสริมใจเย็นไอ้ใจเย็นแป๊บนึง ผมถ่ายมันให้
มันไอ้เสริม เอ้ยเสริม
ไอ้เสริมใจเย็นไอ้
โอ้ยอีควายเอ้ยอีหาอีสองมาตรฐาน
ใจเย็นไอ้ใจเย็นเดี๋ยวผมถ่าย
เพื่อนน่ะเพื่อนได้บ่ายมือผู้ชายว่าตีนต่ำมาจากบาทซะเนาะอีควายเอ้ย
ไอ้เข้าใจบ่พอไม่เดี๋ยวแป๊บนึงเงียบแป๊บนึง ถ่ายไอ้ผมแป๊บนึง
ไม่ตีฉันไม่ใช่เลยไม่พอผู้ชายมาให้
เข้าใจจะไปซีเรียสแบบนั้นคอนเทนต์นี้ซื้อที่จริงเขาสนใจไหมเขาทุกคนนั่นแหละ
4,000แน่
ยังก็
แล้วตัวซ่า4,000แน่1,500มันบ่เกี่ยวกับ4,000 5,000หรอกอีห้าเกี่ยวกับอาบน้ำบ่อาบน้ำ
เข้าใจเข้าใจไอ้แป๊บนึง เจ้าซีเรียสบ่ได้เพราะว่าวันอาทิตย์นี้เจ้าต่อยคู่เอกได้ไอ้ เจ้าต้องระมัดระวังเรื่องร่างกายนำ แน่ ครับผม บัตร4,000เนาะ4,000ฟังหน่อยเนาะครับครับเดี๋ยวยางไปนะครับขอบคุณไอ้เสริมนะครับไอ้ใช่
เสริมไอ้เสริมมาพี่มาดีกันมาถ่ายรูปกันไอ้มา
มาเจ้ามาผู้เดียวเลยมา
เอานี่
คอยเจ้า4,000พุ่นน่ะไผสิคอยบ่ให้ล่างลานท่อนขึ้นเด้เขาบ่ให้จ่ายถึง4,000เด้ เป็นบ้าสิมาโวยวายบ่ได้บ่ได้ไอ้เฮาห้ามตีกันเฮาห้ามแพ้ขาเฮาต้องหักกัน เฮาอย่าไปคือผู้อื่นจะไปคือบอกโจอีเด้จะไปคือไอ้เอะเด้ เฮาต้องห้ามตีกันไอ้เสริมมาเห็นแต่หน้าผากเจ้าไอ้มือยาวๆเนี่ยไอ้ โอ้บ่เส้นเลือดอยู่แขนเป็นแต่ไถหน้าเก่งเนาะ อะไรครับ โอ้ยเดี๋ยวจะหอมเลยหม้อเหล่าขาวอะไรตอนนี้คุยบูเรือแรงแล้ว เอาแบบรอบในรอบท้ายรูปบ้านนี่ ห้ามร้องเพลง เอาแบบแจ็คสันหวังอะนะแบบต่อแถวหรือว่าเอาแบบ BNK ก็ได้ต่อแถวมาเลยครับ8 วิวิละ 2,000 มา ครับผม นี่ โอ้เมมเต็มพร้อมโทรศัพท์เจ้าเมมเต็มไอ้ เออ ครับครับ ได้และบ่ได้ครบคุ้มแล้วเนาะ4,000เนาะ ฮะ คู่ข้อง ไอ้ขึ้นดนตรีคู่ข้องไงได้ ไอ้กล้องสิร้องเพลงคู่ข้อง ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อนาคี ในบทเพลงต่อไป คู่ของต้องฟังให้ดี บทเพลงนี้พี่ก้องจะร้องต่อไป
บ่มีหยังมาพังทลายความหักเขาสองลง
หลายคน เวลามาเที่ยวมากินเหล้าเมาชอบคิดว่าความเมาทำให้ลืมใครบางคน แต่จนลืมไปว่าดีกรีมันชอบทำให้นึกถึงอดีต บางคนมีอดีตที่ดีก็ดีไป แต่บางคนที่มีอดีตที่เลวร้ายก็ต้องเจ็บช้ำกับความเมา หลายคนอาจจะมีอดีตที่ไม่ดีแต่ผมวันนี้ผมมีอดีตรักมักสาวคู่กับผมหมดเวลาแล้ว เกินมา17
เอ้า
นาทีแล้ว
ไอ้ยังพันได้ร้องเพลงเจ้าของเลย
บอกว่าจะ ผมขอซะไอ้ทุกคนเด้ออย่ามันอาจจะมีบางคนที่มาแบบตั้งใจมาดูและไม่ได้เต้นผมไม่ว่าแต่วันนี้เพลงผมเพิ่งปล่อยวันแรกผมขอร้องให้ฟัง
อ๋อ ห้องไปแต่แตดออกแล้วอีหาเอ้ยเนาะ
อู้ดังได้ติดเทรนอันดับหนึ่ง
บริมวนป่านนั่นดอกห้องกิ๊กกิ๊กหีเขี้ยวแต่เนาะอีหาเอ้ย
ทวิตเตอร์พุ่น ได้ นางเอกเป็นอันมิดแกนพร้อมดิ
น้องชาลอต
น้องซาลันซาลอตฮอ
ครับผม
เพลงใหม่ครับขอฝากพี่น้องขอนแก่นด้วยครับ
แตดออกซะแล้วอีหาเอ้ยจะเป็นหีเขี้ยวเถอะเนาะ
มวนบ่มวนบ่ โอเคบ่
อันม้วนม้วนปานใดแต่อีหานี่เป็นตาตายก็มือ
บ่ดังบ่เป็นยัง เขาอาจจะเป็นแฟนคลับคนนั้นหรือเปล่า
อะ
ขังเอาไว้ในใจ
ต้องเอาไว้ในใจต้องมีสิ่งไอ้
คอยนาจะเพิ่ม
ก็ไม่ซื้อไม่ใครซื้อไม่เขาด้วย
คอยนาจะเพิ่มท่อนนี่ คอยนาสิเพิ่มท่อนนี่ไปในเพลงใหม่คอยเนาะแค่ถอยออกมา
ว่ามันอ่ะ
มา
ผมยังไม่ได้ร้องเพลงเจ้าของเลยบังอาจ
เอากระส่งท้ายดีๆ แฟนคลับยังไม่ได้ฟังเลยเขามารอฟังเพลงเรามีแต่ร้องเพลงคนอื่น
ควรด่ากูหรือด่ามึง
เฮ็ดทุก วิถี
จะเพิ่มไอ้ยัง
ทะ
อันนั้นมันคู่กันไอ้มาร้องเพลงไอ้เลยไอ้อยากร้องเพลงบุญเก่า ไอ้อยากร้องเพลงแบบ
เขาจ้างมา2 ชั่วโมงมันก็ต้องตามสคริปต์
2 ชั่วโมงอยู่แต่ว่ามึงกวนตีนเขาประมาณ40 นาทีจักเบ้าแม่มันอย่างยางถือพินมั่วไปนั่นนะหาออกเอิญว่าทดเวลาบาดเจ็บ ทดเวลาบาดเจ็บไปเพิ่นซะ40 นาทีนะพอได้อย่างเลย <laughs> ตอนมึงถือพินติ้งตองติ้งตองยังแล้วตอนนั้นละไปนี่ ไอ้ขอร้องเพลงบุญเก่าก่อนแล้วปฏินี้เขาจังสิไปทั้งไหนก็ไป
บุญเก่า
ครับ
ได้ไป
ที่แรกที่คนตายจะไปก็คือความทรงจำของคนที่ยังอยู่
เมม
พิเศษ ครับไปเมียนครับผมแมนครับคนตายไปเมียนครับไปเลยครับดนตรีมาเลยครับ
บุญเก่าจากก้องห้วยไร่ครับผม
แล้วเขาก็ปรับรูปหน้าตัวเองให้เป็นคนหล่อเพื่อที่จะร้องเพลงซึ้งโดยที่จะไม่ตลก
กว่าที่สะสมบุญได้ไม่ยากได้บุญเก่า บุญน้องบ่ลาย ดึงง่ายโอ้ลูกน้องเพิ่นหักลูกพี่คักกูบอกว่ากูไปน้ำกูเลย
ไป นกเจ้าคนนี้นะ
มาข่อยตีเองก็ได้มะ พี่ข่อยนะ
หนู นกเจ้าร้องยังไงวะ
โอเมโอเมนกเจ้าคูจุกจุกรูน้ำมันเผาจูฮาชูมันในเด็กเพลงนกเจ้าอ่ะมันก็โง่แม่มึงแต่
ร้องได้ก่อน น้องเจ้าบินเจยเจิดดี บินคอนละกาไป ขี้ขากนอป่าบ้าใบ ขี้สูงอดกัน ไปลูก ไปครับ ได้สำนีลูก โอ้ ได้หลายคนเกี่ยวขอรับจ้างด้วย บุญเก่าครับผม เดี๋ยวไอ้ลองไอ้ฟังไม่เด้อลูกเด้อไอ้จำบ่ได้ ยังบ่มีไผ เข้ามาแทนที่ ยังมีสิลีผ่านมากี่ปียังคือเก่ายังมีแต่เจ้า เจ้าเป็นคนเดียววนเวียนอยู่ในหัวใจ ไอ้ก็ได้เธอได้ฟังอีกสักคนโอ้บ่ได้บ่ได้ ชายหนึ่งคนมันสับสนหัวใจเธอแปลเปลี่ยน บักลาหนีซะลูกไป บักลามานั่งน้ำอ้ายผีมาแล้วมึงเป็นอย่างมือนี่มึงคือกวนตีนคักแน่แท้ตั้งแต่คืนมามึงมาเป็นเพลงเลยมือนี่ มึงเป็นอย่างแม่มึงอย่างมึงกินนี่อย่างฮะ
ผมขอลาลาแล้ว ที่ไหนวะ สบายดีพี่น้อง แม่ยังให้อีสานผู้ที่มาในงานขอนแก่นในวันนี้ เบิ่นขอลาลาแล้วเสียงแซวแซวที่เคยสา4,000 คุ้มแล้วนะให้เจ้าเมื่อนอนได้แล้วอย่าลืมแจ้วแม่นอยู่เฮือน ฝากสวัสดีเพื่อน ดีแม่ดอกแฟนคลับอยากให้เจ้าเมื่อหลับอยู่บ้านดอกน้ำพัว อย่าลืมตัวไหลเด้อเจ้ามากินเมา ลืมบ้านซอง อย่ามาหลงบนกองอย่ามาหลงบนกองจนลืมคน ที่ซื้อผัว
ยโอ้ยต้นตาลเอ้ย
อ้าวล่ำล่าล่ำล่าอาจารย์ล่ำล่า ล่ำล่าแล้ว
เออแล้วแต่บักลามาจากไหนก็มาตัว มึงลากันลาแล้วกูยังไม่ได้ร้องเพลงอยู่กูก็สิต่ออีกจะครึ่งชั่วโมงกู
พอดีตัว อาจจะข่อยล่ำล่าแหละจะลองต่อ ขอลาส่วนตัวมาขึ้นมาอาจารย์ล่ำล่าขึ้นส่วนตัวนะอาจารย์มา
ไม่
รอบหน้าเรียกฮันรอบนี้เรียกเพชรรอบหน้าเรียกฮัน
เป็นอย่างวะมือดีวะ
ล่ำล่าล่ำล่า
มึงไปหาหมอเด้อมือนี่เด้อมึงเป็นแปลกๆวะ
ล่ำล่าล่ำล่ามา
เอาลำลามา
ใครอยากให้ลงไปต่อแถวอีรถเด้อมา
เออผู้เด็กถ่ายรูปไปต่อแถวอยู่รถแต่ว่ากูสิร้องต่อจะเพิ่งถ่ายรูปเพราะกูยังไม่ได้ร้องเพลงเลย เอา เจ้าภาพครับ จะจ้างซุปกูไม่อีกเด้อซุปกูจะอายละล่ะ มุนเบิ้ลละล่ะ เอาทั้งนักดนตรีทั้งนักร้องเอาสัวเอา
ต้นตาลครับบันเทิงศิลป์พี่ดังมา กราบสวัสดีแฟนเพลงขอนแก่นผมขอบคุณแฟนๆจากใจด้วยนะขอบคุณละทุกท่าน ที่ตั้งใจมาด้วยใจศรัทธามาดูผมเองผมได้บรรเลงเป็นเพลงทั่วไปถูกใจไม่ถูกใจ ตัดสินใจเองยังไงเบิ้ลก้องก็ยังรักแฟนเพลงและพร้อมบรรเลงสู้ต่อเรื่อยไปขอบคุณสถานที่ต้นตาลขอนแก่นขอบคุณแฟนๆพี่น้องหญิงชายมากินเบียร์ช้างฟังเพลงถูกใจ อันไหนไม่ โอเคให้บอกมา เบิ้ลขอลำลาเพียงหนึ่งคนพี่ก้องดิ้นรนร้องต่ออยู่นะเราเล่น2 ชั่วโมงมันก็เต็มอัตราวันนี้เรามาพวกเราภูมิใจ ผมอยากเล่นต่อกับพี่น้องแฟนเพลงผมอยากบรรเลงสอดแจ้งก็ได้แต่ผมอยากบอกหนึ่งข้อความในใจ ผมต้องกลับไปทำธุระตัวเองเพราะค่ำคืนนี้ตอนตี 3แมนยูเจอบาซ่าผมต้องไปเชียร์เป็นยูโรป้าผมโลสู้ศึกเพลียรอบแรกผมเชียร์เสมอ 2-2 แต่ว่ารอบนี้แมนยูเตะอยู่บ้านผมต้องไม่ค้านทิ้งงานเบิ้ลก้อง ไปเชียร์บาซาด้วยกันแล้วพี่น้องจงลาเบิ่นกองกลับไปด้วยดีถ้าหากใครเมาแล้วยังไม่พอไปที่บขส ไปเที่ยวผับซีไปเที่ยวที่ไหนขอนแก่นก็มีไม่ต้องอยู่ตรงนี้ 4,000 คุ้มแล้วเด้ อย่ำคนเสือมาเจอกันไม่เบิ้นกองขอรำใบ ผมนี่สั่งลาพอลุงแม่ป่าพี่บ่าวอาอาวแม่แบบเทิงนุ่มสาวเยอะเยอะเทิงเทิงคน มีขวาซ้ายหญิงชายอยู่ข้างบน ดิ้นรนซื้อบัตรไว้คงทั้งคนที่อยู่ไกลคนไกลนั้นก็ซ้ำกัน เบิ้นขอกลั้นฝากกล่าวเป็นคำก่อนผมบ่ได้เมื่อนอนละ สิไปเบิ่ง แม่นอยู่บาซา โอเคขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวช่วงนี้พบกับพี่ก้องแล้วก็พี่เบลนะครับจะขึ้นมาในบทเพลงต่อจากในที่คอยดูแลแล้วก็เพลง ลูกสบายดีแล้วก็จะมีผลงานเพลงหลายเพลงที่ก้องยังไม่ร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง เก่าๆอย่างคอยเอ้ยลืมแล้วก็จะเป็นเพลงนี้ร้องไปแล้วเนาะแล้วก็จะมีอีกผลงานเพลงอะไรนะ
บางนี้มันเป็นอย่างว่ามือเดียวว่ามันเป็น
ไอ้วิธีบอกเลิกที่แนบเนียนอีกหลายเพลงมากแต่ว่าพี่ก้องจะร้องต่อแต่ผมไปแล้วนะครับขอบคุณครับ
ครับ บักละ ครับ ไอ้ผู้จัดการพามันไปหาหมอเด้อบักสันดานมานี่จักเป็นอย่างมือนี่ จริงๆก็เดี๋ยวจะกลับพร้อมกันนะครับกลับพร้อมกันนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับมีคำพูดในเกลืออะไรไม่สุภาพต้องขอโทษด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องชาวขอนแก่นแล้วก็
ขอบคุณพี่น้อง
ไปหาหมอได้เด้อหามึงนักละมือเนี่ย ครับเอาเงินเพื่อนเนี่ยนะเอาเงินเพื่อนแบ่งพันเพื่อนนั่นน่ะ อันเดให้นักร้องนักร้องบ่เอานักร้องสิเอากระดึงขึ้นเพราะเขาบ่เอาโต๊ะแป้นสู้เป็นแม่สู้อย่างครับกูถามเลย เพราะยังสิไปเอาเพื่อน <laughs> ไอ้ผู้ละ500บ่เอ้ยเฮ็ดจังใดจังใดน้องสิเฮ็ดถึกนี่ บ่มันจะ <laughs> สีกเงินนี่ติดคุกเบิดได้เอื้อยทั้งเอื้อยทั้งน้องนะ ขอบคุณค่ะคือจังซี่คือจังซี่อ่ะหน้าเวทีเนี่ยผมขออนุญาตเสียมารยาทคืออาจสิบ่ได้จับโทรศัพท์ถ่ายเพราะว่าขันถ่ายปั๊บมันก็สิถ่ายกันยาวๆบัดแล้วเขาเล่นแล้วจังไปถ่ายกันอยู่ข้างรถเนาะขอโทษหลายๆเด้อถ้าบ่ได้จับโทรศัพท์เลย
เพราะว่าอย่าลืมว่าพี่น้องเฮาหลายคนผู้อยู่ข้างหลังเพิ่นก็อยากเห็นยืนเนาะบางทีกับบอกล้าก้มดู
แมนแล้วก็
ย่านว่าเห็น คอนเทนต์ก็อยากได้แต่ว่าเขาก็ต้องใส่ใจแฟนคลับเนาะ
ครับแล้วก็
ถ้าคำไหนไม่สุภาพวันนี้ขออนุญาตด้วยนะครับขอโทษด้วยทางไลฟ์สดแล้วก็ทางคนมาดูด้วยนะครับขอบคุณพี่คุณน้องเด้อตอน2
โอ้ยจะมันกูให้กูเว้าเนาะบักฮะ
ทุ่ม 3 ทุ่มผมเห็นเต็มถนนหนทางทั้งซ้ายทั้งขวาขอบคุณหลายๆครับเพราะผมว่ามือนึงสิมีคนมาเบิ่งหลายปานนี้เนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลาย
ครับ ครับตั้งแต่มึงจับพินนั่นล่ะ ตั้งแต่มึงจับพินมาล่องต้องแต่งหนีเบิดเลยน้อง
ขอบคุณพี่เนาะ
<laughs> ยังจะไปต่ออยู่
ถอยลงเลยถอยลงเลย
อัน นี้เว้าปันพี่ปันน้องฟังบ่แม่นเล่นมุกเด้ออันนี้เล่าเรื่องจริงนะครับอันผมถือ สินค้าโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งซึ่งก็ไม่สามารถจับโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นได้อันนี้นะอาจจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในจังหน่อยก็ต้องขอโทษพี่น้องเด้อบางเธอสิบ่จับตอนหน้าเวทีนะแค่นั้นแหละครับผมมีอย่างไร
ใช่ แมนแมน แมนแมนครับแล้วก็เบิ้ลเองก็เป็นพรีเซนเตอร์สินค้ายังไวๆเนาะแล้วก็เป็นสินค้าหลายๆโตที่กำลังสิปล่อยมา
ครับผม
ก็มีประมาณ12โตนะครับแต่ว่าก็สิพยายามรับทุกคนแต่ผมสิบังยี่ห้อเอาผมสิบ่เป็น
มึงแพ้กูนะน้องจักอันนะ
ผมสิบ่คือไอ้กล้องสิบ่คือไอ้กล้องผมสิเป็นคนรับทุกคนแต่ผมสิบังยี่ห้อเอาเพราะว่าผมทำได้ในจุดนี้ผมโอเคผมแบบผมโอเคนะครับขอบคุณครับ
โอ้ โมฮาดิมันเป็นตาภาพไปคุยสาวดอกคือสีถึกผู้สาวถึกมันสี่เบิดอะคาล่มดีขนาดมา ขอบคุณมากครับมีคำพูดโอ
จงคืนกลับม้าสู่รังรักเรา
โอ้ยเป็นแม่มันอย่างว่าสองสามมือมันนี่ วิธีบอกเลิกครับผม ไอ้ลองเพลงเจ้าของนะจบเพลงนี้ไอ้เศร้าอีหลิ เดี๋ยวไปถ่ายรูปอยู่ข้างๆนะครับไอ้หมอกนี่นอนก่อนเอาหมอนมาหน่อยครับเอาหมอนมาหน่อย ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับมีโอกาสเจอกันใหม่มีคำพูดไหนกริยาใดไม่สุภาพต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับเลิฟๆครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันด้านข้างแล้วก็แวะกันกลับบ้านกันนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ